ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่หลิงฮันแลกเปลี่ยนผลประกายไหมทองมาได้ เขาก็นำเข้าไปกันในหอคอยดำทันที และในตอนนี้หลิงฮันเข้าใกล้ขั้นแท่นวิญญาณแล้ว หลิงฮันได้ปรุงโอสถหล่อหลอมกระดูกเพื่อที่จะไปประมูลที่หอสมบัติวิญญาณ และได้เปิดเผยตัวตนว่าเป็นนักหลอมโอสถระดับปฐพี เขาสั่งให้เรื่องนี้เป็นความลับ รู้แค่เท่าหลิวจี้ถงและลี่เฟยเฉินเท่านั้น ปรมาจารย์หลิวตามหลิงฮันไปที่โรงเตี๊ยมเพื่อที่จะขอคำชี้แนะการหลอมโอสถจากเขา ทันใดนั้นก็มีคนมาก่อกวนโรงเตี๊ยมของหลิงฮันและไม่ใช่ใครอื่นคือหลานของหลิวจี้ถงนั่นเอง เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนช่องหรือเลี้ยงกาแฟแอดมินได้ในช่องทางการสมัครสมาชิก หรือเปย์ Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณครับ
แค่นักรบระดับพุ่งพวยทาร่ากล้าเสียมารยาทต่อหน้าคุณชายเช่นข้าฮึคอยดูเถอะว่าข้าจะจัดการเจ้าเช่นไรหลิวชีหยวนโกรธจนแทบระเบิด ก่อนหน้านี้หลิงฮันก็แสดงท่าทีไร้มารยาทกับเขาไปแล้ว มาบัดนี้กระทั่งคนของหลิงฮันยังกล้ามาหยามเขาอีก ทำให้เขาเดือดดาลจนแทบทนไม่ไหว ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่คุณชายตระกูลหลิวถูกหยามเกียรติถึงเพียงนี้ จูอู่จิวกับหัวเราะลั่นแล้วตะโกนว่าหลิวชีหยวนเจ้านี่มันน่าสงสารนัก เดี๋ยวเจ้าจะต้องเสียใจแน่ เสียใจ ฮ่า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 เจ้าสวะ เจ้ากล้าข่มขู่ข้าหลิวชีหยวนหัวเราะด้วยความโกรธแล้วหันไปมองหลังจิ้นไฉหลังจิ้นไฉแค่นเสียงเย็นพังกล่าวว่า เจ้านายมันบ้าข้าพอเข้าใจได้ แต่นี่แม้แต่ข้ารับใช้ยังบ้าตามกันอีก ช่างไม่รู้ที่ต่ำที่สูงเสียเลย พวกมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณชายหลิวคือใคร เขาหันมามองจูอู่จิวแล้วกล่าวอย่างภาคภูมิว่าฟังให้ดี ท่านปู่ของคุณชายหลิวคือปรมาจารย์หลิว จอมโอสถระดับปฐพี เจ้ารู้ไหม จอมโอสถระดับปฐพีมีความหมายเช่นไร เขาเหนือกว่าผู้ฝึกยุทธระดับเบ่งบานบุพภาเสียอีก ต่อให้เป็นยอดฝีมือระดับทารกวิญญาณยังให้ความเคารพ คุกเข่าลงแล้วตะโกนว่าลิงฮันมันสารเลวเสียข้าถึงจะยกโทษให้หลิวชีหยวนหัวเราะอย่างเย้ยหยัน นี่คือจุดหมายของเขา เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของหลิงฮันจนแหลกละเอียด เพื่อให้หลิงฮันยอมส่งมอบโรงเตี๊ยมมาโดยสดุดีเอางั้นก็ได้ข้ายอมแล้วจูอูจิวยอมรับโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยหลิวชีหยวนกับหลังจิ้นไฉถึงกับชะงักไปทันทีไฉนหมอนี่ถึงยอมง่ายนะ ก่อนหน้านี้ยังทำอวดดีอยู่แท้ๆ หรือว่าเมื่อรู้ตัวจริงของหลิวชีหยวนแล้วจึงเริ่มหวาดกลัว งั้นก็เริ่มเลยหลิวชีหยวนเอ่ยขึ้น แม้ยังรู้สึกสงสัยแต่ตราบใดที่สามารถทำให้หลิงฮันเสียหน้าได้ก็นับว่าคุ้ม ถูกคนของตัวเองหักหลังเช่นนี้ คงรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยแน่ๆ จูอูจิวสูดลมหายใจลึกเตรียมเปล่งเสียงออกมาคุกเข่าซะหลังจิ้นไฉรีบตะโกนพร้อมจะพุ่งเข้าไปผลักจูอูจิวให้คุกเข่าลง ช่างเถอะหลิวชีหยวนยกมือห้ามไว้หลิวชีหยวนมันสารเลวหลิวชีหยวนมันสารเลวหลิวชีหยวนมันสารเลว จูอู่จิวตะโกนลั่นเสียงของเขาดังก้องสถานทั่วทั้งโรงเตี๊ยมไอ้สวะนี่เจ้าช่างหาเรื่องตายหลิวชีหยวนกับหลังจิ้นไฉตวาดลั่นพร้อมกันสีหน้าเต็มไปด้วยความเดือดดาลเจ้าหมอนี่กล้าหลอกเขาอย่างนั้นหรือเจ้าจะได้ตายสมใจฆ่ามันซะหลังจิ้นไฉคำรามลั่นบรรดาลูกน้องที่อยู่รอบข้างต่างลังเลแม้การฆ่าคนเพื่อป้องกันตัวจะพออ้างได้แต่ถ้าฆ่าโดยพลการถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเมืองเอี้ยนหยางมีระเบียบของตนเองการฆ่าคนต่อหน้าธารกำนันถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงไม่มีใครกล้าละเมิดอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังเพราะฉะนั้นต่อให้พวกเขาลุมซ้อมจูอู่จิวจนเละก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะฆ่าแล้วก็ไม่มีใครกล้าลงมือในที่ที่มีคนมากมายแบบนี้พาตัวมันกลับไปหลิวชีหยวนกล่าวเสียงเย็นการฆ่าคนในตระกูลหลิวใครจะกล้ากล่าวหรือทวงถามต่อให้มีคนมาก็แค่พูดส่งๆไปว่าปล่อยมันไปแล้วใครจะรู้ว่าหายตัวไปไหนก็จบเรื่องหลังจิ้นไฉเข้าใจทันทีจึงส่งสัญญาณด้วยสายตาให้ลูกน้องด้านข้างพร้อมเอ่ยว่าจับมันไปซะผู้ใดกล้าลงมือเสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างเกรี้ยวกราดแฝงความชราลึกจนฟังแล้วรู้สึกสะท้านไอ้สารเลวตัวไหนโผล่หัวมาอีกวะหลังจิ้นไฉกล่าวอย่างหงุดหงิดมาทีละคนสองคนแบบนี้ไม่มีวันจบสิ้นหรือไรท่านปู่หลิวชีหยวนเสียงสั่นเครือทันทีใบหน้าปรากฏความตื่นตระหนกสุดขีดหลังจิ้นไฉพันรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่หัวจรดเท้าปู่งั้นหรือหลิวชีหยวนมีคุณปู่เพียงคนเดียวเท่านั้นและก็คือหลิวจี้ถงปรมาจารย์หลอมโอสถระดับปฐพีขั้นต้นแล้วเขากับเรียกท่านว่าไอ้สารเลวแค่ข้อนี้ข้อเดียวก็สมควรโดนประหาร100 ครั้งกับการลบหลู่ปรมาจารย์หลอมโอสถระดับปฐพีขั้นต้นเช่นนี้ ขาทั้งสองข้างของเขาทรุดลงในทันทีคุกเข่ากับพื้นกล่าวว่าผู้น้อยไม่มีเจตนาดูหมิ่นท่านปรมาจารย์โปรดเมตตาด้วยท่านปรมาจารย์หลิวหลิวจี้ถงไม่แม้จะเหลือบตามองหลังจิ้นไฉเลยแม้แต่น้อยเขาเพ่งมองเพียงหลานของตนเองใบหน้าเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธเกรี้ยวในเวลาเดียวกันเขาเพิ่งจะนอบน้อมฟังหลิงฮันสอนเคล็ดวิชาหลอมโอสถอย่างตั้งใจแต่กลับถูกขัดจังหวะกลางคันจนโทสะระเบิดทว่าเขาไม่คิดเลยว่าคนที่ก่อเรื่องกลับเป็นหลานของเขาเองทำให้เขารู้สึกละอายใจอย่างถึงที่สุดบุญคุณแห่งการชี้แนะย่อมเทียบได้กับมิตรภาพของครูครึ่งหนึ่งแต่หลานชายของเขากลับบุกมายังสถานที่ของหลิงฮันเพื่อโอ้อวดแสดงอำนาจเช่นนี้ทำให้เขาทั้งโกรธและละอายใจจนอยากจะตายเสียให้ได้ที่ผ่านมาเขาเชื่อมาตลอดว่าหลานชายของเขานั้นให้ความเคารพนอบน้อมแต่บัดนี้เขากลับได้เห็นความจริงว่าทั้งหมดล้วนเป็นการเสแสร้งให้เขาดูเท่านั้นสัตว์เดรัจฉานเขาชี้หน้าหลิวชีหยวนพางก้าวเข้ามาฉับพลันแล้ว ฝ่ามือกระหน่ำฟาดลงไป4 ครั้งติดอย่างรุนแรงจนแก้มของหลิวชีหยวนบวมเป่งขึ้นทั้งสองข้างหลิวชีหยวนรู้สึกคับแค้นใจจนร้องออกมาท่านปู่ทำไมต้องตบข้าด้วยตบเจ้าหรือตาเฒ่านี่จะฟาดเจ้าให้ตายเลยต่างหากหลิวจี้ถงกล่าวเสียงเย็นก่อนจะยกมือขวาขึ้นสูงอีกครั้งเตรียมจะฟาดซ้ำท่านปู่ หลิวชีหยวนรีบถลาไปกอดขาหลิวจี้ถง น้ำตาน้ำมูกไหลพราก เขารู้จักนิสัยของปู่ตัวเองดี ถ้าหลิวจี้ถงพูดว่าจะฆ่าใคร มันไม่ใช่แค่คำขู่แน่นอนข้าเป็นหลานชายเพียงคนเดียวของท่าน เป็นสายเลือดเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลหลิวในรอบหลายรุ่น ถ้าข้าตายไป ตระกูลหลิวจะสิ้นสายโลหิต หลางจิ้นไฉเกือบเป็นลม แค่หลิวชีหยวนยังจะถูกทุบตาย แล้วเขาซึ่งไร้พลังอำนาจจะเหลืออะไร หลิวจี้ถงยกมือขวาขึ้นสูง แต่กลับไม่สามารถฟาดลงไปได้ เพราะหลิวชีหยวนคือลูกหลานเพียงคนเดียวของตระกูลหลิวจริงๆ จีถงพอเถอะ เสียงของหลิงฮันดังขึ้นขณะเขาเดินลงมาจากชั้นบน เจ้า หลิวชีหยวนเห็นดังนั้นก็พยายามจะยันกายลุกขึ้นจากพื้นทันที หลิวจีถงฟาดฝ่ามือใส่หลิวชีหยวนอีกครั้งพร้อมตวาดเสียงดัง เจ้ายังกล้าลุกขึ้นอีกหรือ เจ้าอะไรกัน นั่นท่านปรมาจารย์ ปรมาจารย์ ตาของหลิวชีหยวนแทบถลนออกจากเบ้า เด็กหนุ่มวัยเพียง 17-18 ปีคนนี้เป็นปรมาจารย์งั้นหรือ วัยยังอ่อนกว่าเขาหลายปีแท้ๆหลิวจีถงฟาดอีกฉาดคานี้ทำเอาหลิวชีหยวนสั่นสะท้านจนแทบร้องไห้ออกมา เขาไม่โง่ ขนาดนี้แล้วยังไม่รู้ตัวอีกหรือ ท่านปรมาจารย์ เขารีบร้องเรียกอย่างเชื่อฟังทันที หลิงฮันไม่แม้จะปลายตามอง เขาหันไปหาจูอู่จิวแทนแล้วกล่าวว่า อู่จิว ใครทำเจ้า หมอนี่กับหมอนี่ จูอู่จิวชี้ไปที่หลิวชีหยวนและหลังจิ้นไฉทันที หลิงฮันพยักหน้าเล็กน้อยก่อนกล่าวเรียบๆว่าจีถงหลานชายเจ้าช่างอวดดียิ่งนักหลิวจีถงหน้าแดงด้วยความละอายทันที ก่อนจะยกมือฟาดใส่หลิวชีหยวนอีกฉาดอย่างไม่ลังเล เป็นการลงโทษแทบเอาชีวิตเลยทีเดียว หลิวชีหยวนพยายามดิ้นหนี แต่ด้วยเพียงพลังมหาสมุทรจิตวิญญาณ ย่อมไม่ใช่คู่มือของผู้ฝึกตนระดับแท่นวิญญาณอยู่แล้ว สุดท้ายทำได้แค่ถูกฟาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งหลิวชีหยวนใกล้หมดสติจากการถูกตี หลิงฮันจึงยื่นมือมาขวางไว้พลางกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องลงโทษถึงตายหรอก ขอบคุณท่านปรมาจารย์หลิวจีถงรีบประสานมือคำนับด้วยสีหน้าเปี่ยมยินดี ด้วยพรสวรรค์ของหลิงฮัน อีกฝ่ายจะต้องกลายเป็นปรมาจารย์ระดับสวรรค์อย่างแน่นอน หากทำให้เขาโกรธแค้นขึ้นมา การล่มสลายทั้งตระกูลก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริง บัดนี้หลิงฮันแสดงชัดว่าไม่คิดติดใจเอาความ หลิวจีถงจึงโล่งใจราวยกภูเขาออกจากอก แต่หลังจิ้นไฉที่ยืนอยู่อีกด้าน กับเหงื่อเย็นไหลอาบร่างราวฝนโปย หลิวชีหยวนยังโดนตีจนแทบตาย เขาจะเหลืออะไร สายตาของหลิงฮันหันมา มองตรงไปยังหลังจิ้นไฉอย่างเย็นเยียบ ดังมองศพที่ยืนอยู่ คุณชายหลิง คุณชายหลิงโปรดไว้ชีวิตข้าสักครั้ง ขอเพียงครั้งเดียว หลังจิ้นไฉพูดเสียงสั่น ใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บัดนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมหลิวยู่ทง จูอู่จิวและคนอื่นๆ ถึงได้มีท่าทางมั่นใจนัก ไม่ใช่พวกเขาเป็นพวกบ้านนอกที่อวดดีโดยไม่รู้ความจริง แต่เป็นเพราะไพ่ตายของพวกเขานั้นส่งพลังอย่างน่าตกตะลึง ปรมาจารย์หลิงทิ้งเด็กนี่ไว้ให้ข้าเถอะหลิวจีถงกล่าวด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยจิตสังหาร เขาต้องชดใช้ความยุติธรรมให้หลิงฮันให้จงได้ เขาไม่อาจลงมือกับหลานชายของตนได้ แต่กับอีกคนที่เป็นตัวต้นเหตุเขาไม่มีความเมตตาใดๆเลย อย่าคิดว่าหลิวจีถงจะเป็นคนอ่อนโยน ตรงกันข้าม การที่เขาสามารถยืนหยัดอยู่ในตำแหน่งเช่นนี้ได้ ย่อมไม่ใช่คนใจอ่อนอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่จะลงมือประหารหลังจิ้นไฉด้วยตนเอง แต่ผู้อาวุโสยังยัดข้อหาลอยๆให้แก่ตระกูลหลาง แล้วสังหารยอดฝีมือของตระกูลทั้งหมดโดยไร้ความปราณี ส่วนผู้หญิงเด็กและคนชราที่ยังเหลืออยู่ก็ถูกขับไล่ออกจากเมืองเอี้ยนหยางอย่างไร้เยื่อใยกล่าวได้ว่าโหดเหี้ยมเด็ดขาดถึงขั้นล้างบางตระกูลหลางจนแทบไม่เหลือร่องรอยความโกรธของเขาแน่นอนว่าย่อมมีเหตุผลเดิมทีหลิวชีหยวนคงไม่มีทางมีเรื่องกับหลิงฮันเลยหากไม่ใช่เพราะการยุยงของหลางจิ้นไฉหากวันนั้นหลางจิ้นไฉไม่ได้อยู่ตรงนั้นหลิวชีหยวนอาจต้องถึงจุดจบเช่นใดเหตุนี้จึงแทบไม่ต่างจากความแค้นที่มีผู้คิดฆ่าหลานของตนเองแล้วจะให้หลิวจีถงยั้งมือได้อย่างไรเพียงวันเดียวตระกูลหลางก็ล่มสลายไปจากเมืองเอี้ยนหยางโดยสิ้นเชิงเป็นการแสดงให้เห็นถึงอำนาจอันน่าเกรงขามของผู้เป็นนักหลอมโอสถระดับปฐพีหลิงฮันเองก็เป็นนักหลอมโอสถระดับเดียวกันซึ่งหมายความว่าหากเขาเปิดเผยสถานะจริงก็สามารถครอบครองฐานะและอำนาจในระดับเดียวกันกับหลิวจีถงได้เช่นกันทว่าด้วยภัยเงามืดอย่างนิกายพันศพที่ยังคงหลบซ่อนเร้นหลิงฮันจึงไม่ต้องการเปิดเผยฐานะของตนเร็วเกินไปและเลือกที่จะใช้ทางอ้อมโดยการดึงตัวหลิวจีถงเข้ามาเป็นพวกแทนการมีนักหลอมโอสถระดับปฐพีคอยหนุนหลังโรงเตี๊ยมและร้านโอสถย่อมหมายความว่าเขาไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคตอีกต่อไปต่อจากนี้เขาจะมุ่งหน้าไปยังป่าปีศาจมืดส่วนหลิวยู่ทงและคนอื่นๆย่อมต้องช่วยดูแลร้านค้าแทนเขามีนักหลอมโอสถระดับปฐพีคอยสนับสนุนเขาย่อมวางใจได้เต็มที่มิฉะนั้นแล้วเหตุใดเขาจึงดึงหลิวจีถงมาอยู่ภายใต้การควบคุมของเขากันเล่าหลิงฮันได้จัดการทุกสิ่งเรียบร้อยเขาไม่คิดจะพาใครไปยังป่าปีศาจมืดด้วยเลยแต่เมื่อฮูนิวรู้เรื่องเข้านางก็พานโวยวายและจะตามไปให้ได้เมื่อคิดถึงความเร็วของเด็กหญิงผู้นี้แล้วหลิงฮันรู้ดีว่าไม่อาจสลัดนางได้จึงพยักหน้าตกลงทว่ายังไม่ทันออกเดินทางเขาก็ได้รับคำเชิญไปงานเลี้ยงจากหอสมบัติวิญญาณหลิงฮันคิดว่าคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประมูลโอสถหล่อหลอมกระดูกซึ่งเกี่ยวพันกับผลกำไรของเขาดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องลังเลใดๆเขาตอบตกลงทันทีส่วนฮูนิวนั้นซุกซนยิ่งนักและไม่ว่าอย่างไรก็ตามนางต้องตามเขาไปทุกหนแห่งเมื่อเดินทางมาถึงหอสมบัติวิญญาณเขากับฮูนิวก็ถูกพาไปยังลานเรือนส่วนตัวที่ตกแต่งอย่างงดงามภายในเรือนนั้นมีโต๊ะทรงสี่เหลี่ยมตั้งอยู่ตรงกลางลานโดยมีหญิงสาวสองคนนั่งอยู่ก่อนแล้วหนึ่งในนั้นสวมอาภรณ์ขาวทั้งชุดแม้กระทั่งใบหน้ายังคลุมไว้ด้วยผ้าขาวบางผิวของนางดุจหิมะจนยากจะแยกออกว่าเป็นสีของอาภรณ์หรือผิวพรรณเส้นผมดำของนางเหมือนปุยเมฆห้อยระย้าลงมาเสมือนม่านน้ำตกจูเชียนเอ๋อหลิงฮันถึงกับสะดุ้งเล็กน้อยหรือว่าเขาคาดเดาผิดงานเลี้ยงครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเลี้ยงโอสถหล่อหลอมกระดูกหญิงสาวอีกหนึ่งคนดูราวอายุ 21-22 ปีสวมกระโปรงยาวแนบลำตัวรูปร่างเย้ายวนเล่าร้อนส่วนเว้าส่วนโค้งงดงามสะกดตาผิวพรรณงามล้ำริมฝีปากแดงเพลิงเต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนเมื่อเห็นหลิงฮันจูงมือฮูนิวเดินเข้ามาสตรีในชุดแดงก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วพลางหัวเราะแล้วกล่าวว่าคุณชายหลิงเชิญทางนี้เจ้าค่ะจูเชียนเอ๋อลุกขึ้นยืนเช่นกันทว่าไม่ได้กล่าวอันใดเพียงลุกขึ้นเล็กน้อยจากที่นั่งเพื่อแสดงความเคารพต่อหลิงฮันหญิงงามในชุดแดงแนะนำตนด้วยน้ำเสียงสดใสว่าคุณชายหลิงหม่อมฉันแซ่หยินมีนามว่าหลานส่วนท่านนี้คือคุณหนูจูเชียนเอ๋อนางหันไปยิ้มให้จูเชียนเอ๋อจากนั้นกล่าวต่อว่าพี่สาวจูนี่คือคุณชายหลิงฮันแต่เขายังมีอีกหนึ่งฐานะที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่านั้นเขาคือนักหลอมโอสถระดับปฐพี ฮะ จูเชินเอ๋อถึงกับตกตะลึงโดยแท้ หลิงฮันดูไม่ถึง 20 ปีด้วยซ้ำ นักหลอมโอสถระดับปฐพีที่ใดบ้างที่ไม่ใช่ชายชราหรือสตรีสูงวัยในวัย 50 หรือ 60 ปี ขณะนั้นเองฮูนิวจ้องมองจูเชินเอ๋ออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะแสดงสีหน้าเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังปกป้องอาหารของตน นางปีนขึ้นมาเกาะคอหลิงฮันทันทีพร้อมประกาศว่าหลิงฮันเป็นของฮูนิว นางประกาศอาณาเขตของตนต่อจูเชินเอ๋ออย่างเปิดเผย และเมินเฉยต่อหยินหลานโดยสิ้นเชิง เห็นได้ชัดว่าสายตาของนางหญิงชุดแดงนี้ไม่มีพิษภัยต่อหลิงฮัน จูเชินเอ๋อเป็นคนอ่อนโยนโดยธรรมชาติ ไม่ว่าผู้อื่นจะรักหรือชังนาง นางก็มิใส่ใจนักทว่าครั้งนี้กลับมีเด็กหญิงวัยราว 5-6 ขวบผู้หนึ่งแสดงความหึงหวงและท้าทายตนตรงๆทำให้นางรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อย ฮ่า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 ยินหลานหัวเราะออกมาอย่างเกินงาม ทั้งกล้าทั้งเย้ายวนเต็มที่ โดยที่นางมิจำเป็นต้องจงใจทำตัวชวนหลงไหลเลยแม้แต่น้อย เพราะทุกอริยบทของนางล้วนเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ตามธรรมชาติ นางส่งสายตาอ่อนหวานประหนึ่งเวทมนต์ไปยังหลิงฮัน แล้วหันไปกล่าวกับจูเชินเอ๋อว่า พี่สาวจูตอนนี้ท่านถูกมองว่าเป็นศัตรูหัวใจเสียแล้วล่ะ จูเชินเอ๋อมองฮูนิวอีกครั้ง ดวงตาเผยความประหลาดใจ เพราะนางไม่อาจยั่งถึงตัวตนของเด็กหญิงผู้นี้เลยทว่าคิดอีกทีเด็กหญิงวัยเพียง 5-6 ขวบ ย่อมยังไม่ตื่นฐานวิญญาณ ย่อมไม่มีพลังฝึกปราณที่นางมองยังไม่ทะลุเพราะอีกฝ่ายไม่ใช่นักยุทธแต่แรก คิดเช่นนั้นแล้วนางก็รู้สึกสบายใจขึ้น หลิงฮันนั่งลงบนเก้าอี้ขณะที่ฮูนิวนั่งคุกเข่าลงบนตักของเขา จ้องมองจูเชินเอ๋อด้วยแววตาท้าทาย เด็กหญิงผู้นี้เห็นนางเป็นคู่แข่งอย่างจริงจังทีเดียว เพราะแม้แต่ต่อหน้าหลิวยู่ถงและลี่ซื่อฉานฮูนิวยังไม่เคยแสดงท่าทีเอาจริงถึงเพียงนี้มาก่อน คุณหนูหยินเชิญข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วยเหตุใดกัน หลิงฮันกล่าวอย่างตรงไปตรงมา หยินหลานยิ้มละเลื่อก่อนกล่าวว่า ก่อนอื่นก็ดื่มกินให้สบายเถิด เราค่อยสนทนาไปพร้อมอาหารเถิดเจ้าค่ะ นางยิ้มพลางยั่วเย้า หรือคุณชายหลิงจะรู้สึกเบื่อกับการมีสตรีงามสองนางนั่งอยู่เคียงข้างเช่นนี้หรือเจ้าคะหลิงฮันยกถ้วยสุราขึ้น ถือไว้ในมือพลางยิ้มแย้มบางๆมิได้สะทกสะท้านต่อเสน่ห์ที่ล้นเหลือของนางแม้แต่น้อย จากนั้นจึงเอ่ยถามว่า คุณหนูหยินมีตำแหน่งอันใดในหอสมบัติวิญญาณแห่งนี้ ในเมื่อเชิญเขามาในนามหอสมบัติวิญญาณย่อมต้องมีฐานะบางอย่างแน่นอน หยินหลานตอบอย่างไม่ใส่ใจนักว่า บิดาของข้าคือหยินช่าง เจ้าของหอสมบัติวิญญาณแห่งเขตเหนือเจ้าค่ะคำกล่าวนี้ช่างน่าตกใจนัก หอสมบัติจิตวิญญาณกับสมาคมนักหลอมโอสถล้วนเป็นมหาอำนาจในแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล แม้จะเป็นเพียงสาขาย่อยในเขตเหนือ อำนาจที่ควบคุมก็ยังน่าตื่นตะลึงมิได้ด้อยไปกว่าเจ้าสำนักของนิกายอย่างนิกายจันทาหนาวเลยแม้แต่น้อย เขาไม่คาดคิดเลยว่าบุตรีของหยินช่างจะยังเยาว์วัยถึงเพียงนี้ เมื่อใดกันที่ตาเฒ่าผู้นั้นมีบุตรสาวเช่นนี้ หยินหลานกล่าวต่อข้ามีเรื่องหนึ่งอยากขอความช่วยเหลือจากคุณชายหลิง หลิงฮันอดไม่ได้ที่จะหัวเราะก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงหยอกเย้า คุณหนูหยินเป็นถึงบุตรีของเจ้าของหอสมบัติจิตวิญญาณสาขาหลักเขตเหนือ ยังมีเรื่องใดที่ท่านทำไม่ได้ ถึงกับต้องมาขอให้ข้าช่วยเหลืองั้นหรือ หยินหลานถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวว่า ทุกๆ 5 ปี หอสมบัติจิตวิญญาณจะจัดงานประชุมใหญ่ที่สำนักงานใหญ่เพื่อแข่งขันใน3ศาสตร์ได้แก่การหลอมโอสถ การวางค่ายกล และวิทยายุทธทว่าผู้เข้าร่วมจะต้องมีอายุไม่เกิน 30 ปีเท่านั้น จุดประสงค์เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีคุณค่าแก่การลงทุน และประเมินผลงานของหัวหน้าสาขาทั้ง 4 ภูมิภาคเจ้าค่ะ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิงฮันก็พอจะคาดเดาเจตนาของนางออกแล้ว แต่เขาไม่ได้พูดแทรกเพียงรับฟังเงียบๆ สาขาเขตเหนือของเรานั้นตลอดร้อยปีพันปีที่ผ่านมาล้วนลังท้ายเสมอเจ้าค่ะ ยินหลานขมวดคิ้วงามแน่น แววตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่ข้าก็ไม่เชื่อหรอกว่าเขตเหนือจะไร้ยอดอัจฉริยะโดยสิ้นเชิง ข้าจึงอยากเรียนเชิญคุณชายหลิงในฐานะแขกกิตติมศักดิ์ของสาขาเขตเหนือ เพื่อเข้าร่วมการประลองในครั้งนี้กับพวกเราเจ้าค่ะ โดยทางเราจะเดินทางสู่รัฐกลางปลายปีหน้าเจ้าค่ะ รัฐกลางงั้นหรือ หลิงฮันถึงกับรู้สึกตื่นตัวขึ้นทันที เขาเองก็มีความคิดที่จะไปยังรัฐกลางอยู่แล้ว เพียงแต่ตอนนี้ยังมีเรื่องที่ต้องสะสางก่อน รักษาฐานวิญญาณของบิดาช่วยมารดาให้รอดพ้น และสังหารอ่าวเฟิง หลังจากสะสางเรื่องเหล่านี้ได้แล้ว เขาจึงจะวางใจออกเดินทางไปยังรัฐกลางได้เสียที ท้ายที่สุดแล้วความลับที่จื้อเซี่ยเซียนทิ้งไว้ก็ซ่อนอยู่ในรัฐกลางเช่นกัน เขาหันไปมองจูเชียนเอ๋อก่อนกล่าวว่าข้าเป็นตัวแทนด้านการหลอมโอสถ คุณหนูจูเป็นตัวแทนด้านวิทยายุทธแล้วตัวแทนด้านค่ายกลอยู่ที่ใดเล่า ก็ข้านี่แหละเจ้าค่ะ ยินหลานกล่าวพลางตบที่หน้าอกของตนเองเบาๆ สร้างความประหลาดใจจนสะกดสายตาทุกคู่ในลานเรือนแห่งนี้หลิงฮันถึงกับตะลึงก่อนเอ่ยถามว่าคุณหนูหยินเชี่ยวชาญเรื่องค่ายกลงั้นหรือ ในอดีตชาติเขาเคยศึกษาวิชาค่ายกลอยู่บ้าง จุดประสงค์หลักก็เพื่อฝ่าด่านในสถานโบราณต่างๆ ความเชี่ยวชาญของเขาอยู่ที่การเจาะทะลวงค่ายกลมากกว่าการวางค่ายกลเอง ทว่าตามตำนานกล่าวว่าในยุคโบราณ วิชาค่ายกลเคยเป็นศาสตร์แขนงใหญ่ที่เทียบเคียงกับวิทยายุทธและการหลอมโอสถเลยทีเดียว เมื่อหลายพันปีก่อนตำแหน่งของปรมาจารย์ค่ายกลไม่ได้ด้อยไปกว่านักหลอมโอสถ ทว่าวิชาค่ายกลเกิดการขาดช่วงลงในช่วงพันปีที่ผ่านมา และในยุคของหลิงฮันก่อนจะสิ้นชีพนั้น วิชาค่ายกลแทบจะสาบสูญอย่างสิ้นเชิง เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้พบกับผู้ฝึกฝนวิชาค่ายกลกับตาตนเอง จึงรู้สึกตกตะลึงอย่างยิ่ง เฮ้อท่านประเมินข้าต่ำไปหรือเปล่าเจ้าคะ ยินหลานหัวเราะเสียงใส คิดว่าข้าทำได้แค่ส่งสายตาหยอกเย้าไปวันๆงั้นหรือเจ้าคะ นางพูดด้วยท่าทีสบายใจซึ่งไร้ความละอายใดๆ นี่คือบุคลิกของนางอย่างแท้จริง ใบหน้างดงามเย้ายวนและเสน่ห์ตามธรรมชาติของนางนับว่าร้ายกาจนัก แต่ทว่านิสัยของนางกลับออกไปทางบุรุษเต็มตัว คิดเช่นไรพูดเช่นนั้น ไม่รู้จักคำว่าเก็บงำหรือยับยั้งเลยแม้แต่น้อย ลิงฮันหัวเราะลั่นก่อนกล่าวว่าคุณหนูหยินช่างน่าสนใจยิ่งนัก ข้าขอดื่มให้ท่านหนึ่งจอก เฮ้อข้าดื่มสุราพันจอกก็ไม่เมา หากคุณชายหลิงคิดจะใช้สุราเป็นอุบายหวังทำเรื่องชั่วช้าละก็ คงต้องผิดหวังเสียแล้วล่ะเจ้าค่ะ ยินหลานยกถ้วยสุราดื่มหมดในคำเดียวอย่างห้าวหาญ น่าแปลกใจยิ่งนักสำหรับหญิงสาวในวัยนี้ หลิงฮันอดรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยไม่ได้ สตรีนางนี้ช่างตรงไปตรงมายิ่งนัก นางไม่กลัวหรือว่าจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกเขอะเขิน ยินหลานกล่าวต่อ คุณชายหลิงเป็นถึงนักหลอมโอสถระดับปฐพีตั้งแต่อายุอย่างน้อย ขนาดรัฐกลางยังแทบหาใครมาเทียบไม่ได้ ดังนั้นในการแข่งขันด้านการหลอมโอสถ พวกเราก็มั่นใจว่าจะกวาดคะแนนเต็ม 30 คะแนนมาให้ได้แน่นอนเจ้าค่ะ ส่วนพี่สาวจูแม้พลังของนางอาจไม่ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดในรัฐกลาง แต่โชคดีที่เรายังมีเวลาเหลืออีกครึ่งปี ซึ่งเพียงพอที่จะให้นางทะลวงขึ้นอีกหลายชั้นข้าจะช่วยฝึกนางอย่างเต็มที่ให้ถึงอย่างน้อยขั้นที่ 9 ของระดับแท่นวิญญาณเจ้าค่ะ แน่นอนหากสามารถทะลวงสู่ขั้นเบ่งบานบุปผาได้ก็ยิ่งดีใหญ่ พวกเราจะสามารถคว้าคะแนนด้านวิทยายุทธอย่างน้อย 30 จาก 40 คะแนนแน่นอนเจ้าค่ะ ยินหลานหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนกล่าวต่อว่า ส่วนข้าเป็นอัจฉริยะด้านค่ายกล 30 คะแนนในสาขานี้ อย่างน้อยก็สามารถเก็บได้ 45 คะแนนโดยไม่ยากเย็นนักเจ้าค่ะ ดังนั้นเมื่อรวม 3 สาขาแล้ว คะแนนรวมของเราก็น่าจะเกิน 85 คะแนนแน่นอนเจ้าค่ะ ครั้งที่แล้วผู้ชนะได้เพียง 85 คะแนนเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกเรามีความหวังสูงมากที่จะคว้าอันดับหนึ่งได้แน่เจ้าค่ะ ยินหลานเอ่ยอย่างเปี่ยมด้วยความมั่นใจ หลิงฮันไหวไหล่เล็กน้อยแล้วกล่าวว่าคุณหนูยิน นั่นมันก็แค่ความเพ้อฝันของท่านเอง ข้าจำได้ว่าตนเองยังไม่เคยตอบตกลงเลยนี่นา มีโอกาสได้ร่วมศึกเคียงบ่าเคียงไหล่กับหญิงงามไร้เทียมทานอย่างพี่สาวจู คุณชายหลิงยังจะปฏิเสธอีกหรือเจ้าคะ ยินหลานกล่าวพลางแกล้งทำหน้าตกใจ หลิงฮันเพียงหัวเราะเบาๆ โดยไม่ได้กล่าวสิ่งใดต่อ เจ้าเล่ห์นักเจ้าจิ้งจอกน้อย ยินหลานคิดในใจพร้อมทั้งตีหน้านิ้วก่อนจะกางมือออกแล้วกล่าวว่า เอาเถอะ งั้นก็บอกมาตรงๆเลยว่ามีข้อเรียกร้องอะไรบ้าง หอสมบัติจิตวิญญาณของเราน่ะ ทั้งเงินทองของล้ำค่ามีครบ ขอเพียงไม่เกินขอบเขตของเรา ข้าในฐานะตัวแทนสามารถจัดการให้ได้ทั้งนั้นเจ้าค่ะ หลิงฮันส่ายหน้าพลางโบกมือแล้วกล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องมอบสิ่งใดตอบแทนให้ข้า ข้าเพียงต้องการสมุนไพรวิญญาณต้นหนึ่งก่อนสิ้นปี ส่วนผลึกต้นกำเนิดนั้นไม่ใช่ปัญหาข้ายินดีจ่ายตามราคา ยินหลานปรบมือฉับทันทีแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มว่า ไม่เสียแรงที่เป็นนักหลอมโอสถระดับปฐพี สมกับความมั่งคั่งโอ้อาโดยแท้ ถึงกับไม่ฉวยโอกาสเอาเปรียบข้า ทั้งที่มีโอกาสดีเช่นนี้อยู่ต่อหน้าแล้วแท้ๆด้านจูเชียนเอ๋อกลับแสดงความอดทนอย่างน่าทึ่ง ไม่ว่านางจะถูกยินหลานแย่เย้าเพียงใด นางก็คงสงบนิ่งดุจผู้งามจากแดนสวรรค์ เหตุใดเทพธิดาจึงต้องใส่ใจเรื่องทางโลกเล่า ยินหลานหันมากล่าวต่อ คุณชายหลิงต้องการสมุนไพรชนิดใดหรือเจ้าคะ เห็ดลิ้นจือดำ9ใบ หลิงฮันตอบเรียบๆ สมุนไพรวิญญาณระดับ7ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับหอสมบัติจิตวิญญาณกระมัง สีหน้างดงามของยินหลานกระตุกขึ้นทันที นางกล่าวเสียงดังเกินจริงว่าเฮ้เฮ้เฮ้ท่านนี่มันเกินไปแล้วนะเจ้าคะ นั่นมันสมุนไพรระดับ7เชียวนะ ต่อให้เป็นยอดฝีมือระดับทารกจิตวิญญาณก็ยังต้องตาโตเลยเจ้าค่ะ นักยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในเขตเหนือของพวกเรายังอยู่แค่ระดับทารกจิตวิญญาณเอง ท่านยังกล้าพูดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอีกหรือเจ้าคะหลิงฮันเพียงไหวไหล่แล้วกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ถึงจะเป็นปัญหาก็เป็นปัญหาของคุณหนูหยินข้าได้ตั้งเงื่อนไขไปแล้วหากคุณหนูหยินสามารถนำเห็ดลิ้นจือดำ9ใบมาให้ข้าก่อนสิ้นปีข้าก็จะรับปากเข้าร่วมการประลองเพื่อหอสมบัติจิตวิญญาณทันทีเขาหยุดเล็กน้อยก่อนกล่าวเสริมว่าอีกอย่างข้ายอมลดเงื่อนไขลงให้ก็ได้เห็ดลิ้นจือดำ9ใบที่นำมาไม่จำเป็นต้องสุกงอมเต็มที่หากยังไม่สมบูรณ์ดีก็ขอให้เป็นต้นที่ยังมีชีวิตเท่านั้นยินหลานจ้องมองหลิงฮันด้วยสายตาประหลาดแววตานั้นแฝงด้วยความตื่นตะลึงจากในที่แฝงอยู่ในถ้อยคำของเขาไม่จำเป็นต้องสุกงอมขอเพียงยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นหรือว่าหลิงฮันจะมีวิธีบ่มเพาะสมุนไพรวิญญาณเพื่อเร่งการเติบโตของมันได้ความคิดนี้ผุดขึ้นมาเพียงครู่เดียวนางก็รีบสลัดมันทิ้งทันทีเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่ระดับ6ขึ้นไปสมุนไพรวิญญาณทุกชนิดต่างมีลักษณะประหนึ่งนักยุทธพวกมันก้าวข้ามสภาพของพืชธรรมดาไปแล้วจึงไม่มีทางเพาะเลี้ยงได้ในสวนโอสถทั่วไปการรักษาให้มีชีวิตอยู่ก็ยากเย็นพออยู่แล้วอย่าว่าแต่จะเร่งการเติบโตเลยนางนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่าก็ได้เจ้าค่ะเรื่องนี้ฝากไว้กับข้าเถิดเพียงแต่ถึงข้าจะหามาได้จริงๆสมุนไพรวิญญาณระดับ7นั้นมีมูลค่าสูงล้ำยิ่งหวังว่าคุณชายหลิงจะเตรียมใจไว้ให้ดีหลิงฮันยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนกล่าวว่าไม่เป็นไรอย่างมากข้าก็แค่หลอมโอสถเพิ่มอีกสักหน่อยเท่านั้นเองยินหลานถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วขณะในใต้ล่านี้กลุ่มคนที่หาเงินเก่งที่สุดก็คือนักหลอมโอสถและหากเป็นนักหลอมโอสถระดับสูงแล้วก็ด้วยอัตราการหลอมโอสถระดับสูงของพวกเขาก็สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลวัตถุดิบเพียงชุดเดียวเมื่อหลอมออกมาเป็นโอสถก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ถึง10เท่ายิ่งกว่านั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการขายเพราะโลกแห่งวิทยายุทธมีนักยุทธอยู่มากมายมหาศาลไหนๆก็ตกลงกันแล้วมาดื่มกันเถอะเจ้าค่ะยินหลานกล่าวอย่างห้าวหาญเกินอิสตรีหากมองเพียงรูปลักษณ์ภายนอกคงไม่มีใครคิดว่าหญิงสาวที่เย้ายวนเช่นนี้กับมีนิสัยห้าวหาญเยี่ยงบุรุษเช่นนี้จากนั้นทั้งสี่จึงเริ่มลงมือรับประทานอาหารทว่าฮูนิวแลบลิ้นออกมาในทันทีของกินที่นี่ช่างจืดชืดเหลือทนนางไม่รีรอรีบหยิบเนื้อแห้งที่เตรียมไว้ล่วงหน้าจากแหวนมิติออกมาเคี้ยวตุ้ยๆอย่างอร็ดอร่อยกลิ่นหอมโชยไปทั่วทันทีกลิ่นนี้เรียกสายตาของยินหลานให้หันควับมาแทบจะทันทีน้ำลายของนางแทบจะไหลออกมาแม้แต่จูเชียนเอ๋อผู้สูงส่งยังอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายลงคอเงียบๆต่อหน้าอาหารเลิศรสเช่นนี้ต่อให้เป็นเทพธิดาก็กลายเป็นมนุษย์ปุถุชนหนูน้อยหน้าตาน่ารักเอามาให้พี่สักชิ้นเถอะยินหลานเอ่ยยังไม่ละอายแม้แต่น้อยทว่าฮูนิวนั้นขึ้นชื่อว่าจอมตะกะนางหวงของกินยิ่งชีวิตจึงจ้องยินหลานด้วยแววตาละแวดระวังของกินคือชีวิตของนางหลิงฮันหัวเราะลั่นก่อนจะกล่าวว่านิวน้อยอย่าขี้งกนักเลยแบ่งให้สองพี่สาวเขาชิมหน่อยเถอะเมื่อได้ยินหลิงฮันพูดเช่นนั้นฮูนิวก็ยอมแบ่งด้วยความไม่เต็มใจนักนางฉีกเนื้อออกเป็นสองชิ้นเล็กๆแล้วยื่นให้แต่ชิ้นที่ส่งให้จูเชียนเอ๋อนั้นเล็กกว่าของยินหลานอย่างเห็นได้ชัดเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบหน้านางเพียงใด ยินหลานหาได้รู้สึกละอายไม่ นางรับเนื้อมาและใส่เข้าปากทันที พอได้ลิ้มรสนางถึงกับเคลิบเคลิ้มร่างทั้งร่างถึงกับสั่นละลิกของว่างที่ฮูนิวกินอยู่นั้นไม่ได้ทำจากเนื้อสัตว์ธรรมดา แต่เป็นเนื้อของอสูรที่ถูกเลี้ยงไว้ในหอคอยดำจำนวนมีอยู่น้อยยิ่ง แม้แต่หลิงฮันเองก็แทบไม่ได้กินเลย รสชาติไม่เพียงสดใหม่ล้ำเลิศ แต่ยังมีคุณประโยชน์มากมายต่อผู้ฝึกยุทธอีกด้วย ท้ายที่สุดแล้วเหล่าอสูรในหอคอยดำนั้นล้วนกินแต่โสมร้อยปีและเห็ดลิ้นจือเป็นอาหารประจำวัน หากเนื้อของมันจะเปี่ยมด้วยพลังวิญญาณก็ไม่ใช่เรื่องแปลก คุณชายหลิงเนื้อเช่นนี้ขายหรือไม่ ตั้งราคามาเลยข้ายอมแม้แต่จะขายร่างก็ยังได้ ยินหลานเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังปนล้อเลียน